ครับวิธีการสร้างการบ้านในแบบถัดไปนะครับ ก็คือคำตอบออนไลน์นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะ เช่นนี้นะครับ ลักษณะที่มีลักษณะเหมือนกับการสร้างอ่านอัปโหลดไฟล์ขั้นสูงนะครับ ก็จะรายละเอียด 2 อย่างตรงนี้จะเหมือนกันนะครับ ส่วนที่จะแตกต่างกันก็คือคำตอบออนไลน์นะครับ ว่าจะมีการอนุญาตให้ส่งซ้ำไหมก็คือการตอบออนไลน์นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการตอบคำถามในลักษณะพิมพ์นะครับ ไม่ใช่เป็นไฟล์ที่อัปโหลด ก็จะเหมือนเป็นการพิมพ์เรียงความ ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ อาจารย์อนุญาตให้มีการส่งซ้ำไหมส่งครั้งแล้วก็เลิกเลย หรือ ให้มีการอีเมลแจ้งอาจารย์หรือไม่ แล้วก็มีความเห็นต่อท้ายหรือไม่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กด Save and Display เพื่อดูผลลัพธ์ก็ได้นะครับ หรือเราจะ กด Save and Return to Course นะครับ ก็เพื่อทำในส่วนอื่นๆต่อไปได้ นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ในส่วนของอาจารย์นะครับ แล้วเราจะมาดูกันทีหลังว่าในแบบ นักเรียนเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะแบบไหนครับ